สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูจันจะมาพบกับเด็กๆในกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะ ในหน่วยที่สามเรื่องครอบครัว ของฉันแต่ครูจันจะเอาครอบครัวของเด็กๆที่มี ที่มีสัตว์เลี้ยงของเด็กๆเด็กๆชอบสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยที่ครอบครัวของเด็กๆก็ต้องเอามาร่วมในทำมีกิจกรรมให้ด้วยนะคะเออคุณครูอยากจะรู้เรื่อง สัตว์เลี้ยงของเด็กๆว่าที่บ้านน่ะเด็กๆเลี้ยงสัตว์อะไรมั่งคะ ถ้าเด็กๆเลี้ยงสัตว์อะไรบอกครูแต่ที่บ้านคุณครูจันนะคะเด็กๆเลี้ยงสุนัขนะคะสุนัขนะคะสุนัขอ้าวแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงแมวค่ะเด็กๆแมวอ้าวเด็กๆดูดูสิคะสุนัขของครูจัน ไหนพูดตามดิคะสุนัข สุนัขอ่า ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ dog dog ค่ะอันนี้อะไรคะแมวแมวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ cat cat อ่าพูดตามคุณครูค่ะอ่าดีมากค่ะ อ่า cat ว่าแมวนะคะเอ๊ะเด็กๆอยากทำกิจกรรมกับคุณครูยังคะในสัตว์เลี้ยงของเด็กๆเด็กๆอยากทำยังคะแต่ก่อนอื่นเด็กๆจะทำกิจกรรมกับคุณครูเด็กๆต้อง เรียนรู้อุปกรณ์ก่อนนะคะว่าในการทำศิลปะ สร้างสรรค์นั้นเราใช้อะไรมั่งในการระบายสีภาพสัตว์เลี้ยงของเด็กๆนะคะอ้าวเด็กๆดูอุปกรณ์อ่าวันนี้คุณครูนำภาพภาพอะไรคะ ภาพ สุนัข ด็อกสุนัขมาให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการนะคะที่เด็กๆชอบสีอะไรก็ระบายเลยนะคะอ่า แล้วก็มีอะไรคะสีเทียนสีเทียนต้องเป็นสีเทียนแท่ง แท่งที่ยาวๆยาวๆแล้วก็ใหญ่ๆมันจะได้ถนัดกับมือเด็กในการระบายสีนะคะเพราะว่าฝึกกล้ามเนื้อ มัดเล็กให้เด็กได้แข็งแรงขึ้นค่ะอ่าอ้าวก่อนอื่นเราจะเริ่มกิจกรรมหรือยังคะเด็กๆอ่าดูสิคะเด็กๆภาพนี้เด็กภาพนี้เด็กๆชอบสีอะไรคะ ชอบสีอะไรเด็กๆหยิบเลยนะคะอ่า อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มกิจกรรมนี้ก่อนนะคะเด็กๆอันนี้คุณครูคุณครูจะเอาสีอันนี้สีอะไรคะสีแดงมาระบายระบายตรงจุดก่อนนะคะเด็กๆจุดให้มันจะรู้ว่าเออเราทำสีแดงอย่างนี้ก่อนนะคะเด็กๆอ่าสีแดงจุดให้ทุกจุดก่อนนะคะว่าสุนัขเราอ่ะ ภาพออกมาจะเป็นสีอะไรคะสวยไหมคะเออสีแดงตกแต่งเลยนะคะในวงกลมวงเล็กๆก่อนนะคะอ่า อันนี้อันนี้สีอะไรคะเด็กๆสีอะไรคะคุณครูหยิบให้เด็กๆดู สีเหลืองสีเหลือง yellow yellow สีเหลืองนะคะอ้าวสีเหลืองสีเหลืองเด็กๆดูสิคะสีเหลืองคุณครูจะระบายช่วงไหนให้มันสวยงามนะคะอ้าวสีเหลืองคือใบหน้าของสุนัขนะคะนี่สุนัขใบหน้าสุนัข ผู้ปกครองคะเวลาน้องๆระบายสีจะออกข้างนอกผู้ปกครอง ไม่เป็นไรนะคะเพราะเด็กกำลังฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรงนะคะ เป็นการฝึกให้เด็กได้มี กำลังมือในการเขียนหนังสือด้วยค่ะเด็ก อ้าวอันนี้สีอะไรคะเด็กๆดูสิคะคุณครูเอาหยิบสีนี้สีอะไรคะ สีน้ำตาล น้ำตาลคุณครูจะเอาตัวตัวของสุนัขเป็นสีน้ำตาลนะคะกับหูนะคะ อ่า เอ๊ เราตกแต่งให้ให้สุนัขหน่อยนะคะเด็กๆดูนะคะ อ่าดูนะคะนี่คุณครูทำให้สวยงามหน่อยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ เราสามารถระบายสีได้ตามจินตนาการที่เด็กๆชอบสีนะคะเพราะว่าเป็นการฝึกทักษะในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดให้เด็กๆแข็งแรงถ้าเด็กๆอยากทำกิจกรรมกับคุณครูต่อไปนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันครูใหม่นะคะเพราะว่าคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำสนุกสนุกอีกนะคะในศิลปะสร้างสรรค์นะคะอ่าวันนี้ บ๊ายบายเด็กๆค่ะขอบคุณมากนะคะผู้ปกครองค่ะ